สวัสดีครับอยู่ผมตูมตามนะครับกับ Channel รีวิวพระนะครับนะฮะสวัสดีวันปีใหม่ไทยด้วยนะครับสวัสดีสงกรานต์ด้วยนะครับพอดีวันนี้นะครับมีพระมารีวิวให้ชมกันถึงสามรุ่นถึงสี่รุ่นกันเลยทีเดียวนะครับก็เหรียญรุ่นนี้นะครับเป็นเหรียญของหลวงพ่อทองสุทธสีโลนะครับวัดบ้านไร่นะครับจังหวัดนครราชสีมานะครับนะศิษย์เอกของหลวงพ่อคูณนะครับนะรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นนะครับรุ่นชนะจนนะครับนะ ตัวนี้นะครับนะฮะ เดี๋ยวนะครับกล้องไม่โฟกัสนะครับ เป็นเหรียญรุ่นชนะจนนะครับของหลวงพ่อทองนะครับผมได้มาด้วยกันทั้งหมดสามรุ่นนะครับนะเดี๋ยววันนี้จะมาแกะกล่องให้ดูกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ มาดูกันครับเดี๋ยวเรามาดูรุ่นแรกกันก่อนนะครับเดี๋ยวให้ดูกล่องกันก่อนนะครับนะบางคนที่นะครับนะไปเช่ามานะครับนะ นะครับ งานบุญนะครับดูนะครับดูนะครับ นะผมจะซูมให้ดูนะครับนะ งานบุญที่ทำด้วยหัวใจนะครับลักษณะของกล่องจะซีลกล่องจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับกล่องเป็นสีครีมอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะนะฮะ มาดูกันนะครับ ว่าพระด้านในจะสวยขนาดไหนนะครับ นะครับ นะครับ ซีลค่อนข้างแน่นหนานะครับนะ มาดูกันครับนะฮะ ขอให้ได้เนื้อเงินนะครับ ชึบโอ้โหเปิดมาเนื้อแรกเลยนะฮะเนื้อแรกเลยครับนะฮะ เป็นเนื้อทองทิพย์นะฮะนะครับดูแล้วน่าจะเป็นทองทิพย์นะครับนะ เป็นทองทิพย์นะครับ เหรียญนี้ตอกเลข number นะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ เลข number หนึ่งห้าสองศูนย์นะครับนะ number หนึ่งห้าสองศูนย์นะครับ รุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้ต่อโค้ดไว้ตรงไหนเอ่ยเดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ นะฮะ ตัวนี้เป็นทองทิพย์ลงยาเหลืองนะครับนะ ทองทิพย์ลงยาเหลืองนะครับ รุ่นเหรียญรุ่นนี้จะมีสองบล็อกด้วยกันนะครับคือบล็อกโบนะครับบล็อกโบกับบล็อกโลนะครับนะนี่นะฮะ ตรงดูตรงไหนเอ่ยนี่ฮะตรงนี้ครับ ตรงคำว่าหลวงพ่อทองสุทธสีโล จะมีคำว่าสุทธสีโบด้วยนะครับเป็นบล็อกทองคำนะครับ อ่าบล็อกโบเนี่ยเป็นพระแท้นะครับไม่ใช่พระปลอมนะครับแต่ว่ามันจะมีบล็อกด้วยกันสองบล็อกนะครับก็คือบล็อกโบเป็นบล็อกที่ผิดนะครับนะเป็นบล็อกที่เขาตอกเนื้อเงินนะครับนะในให้เพื่อนหลายท่านดูนะครับนะไม่ใช่ว่าพระปลอมนะครับนะนะมีสองบล็อกด้วยกันนะครับคือบล็อกสุทธสีโลและบล็อกสุทธสีโบนะครับนะ มีสองบล็อกด้วยกันนะครับ รุ่นนี้ไม่ทราบว่าตอก โค้ดไว้ตรงไหนเอ่ยนะครับ นะเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนนะครับ ตัวนี้รายการที่ ห้าจุดหก นะครับนะ กล้องผมไม่โฟกัสเลยนะครับ แป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยว ตัดกล่องให้ดูครับ อ่ะจากที่ผมได้สังเกตดูนะครับว่า ไม่มีตอกโค้ดนะครับนะ จะตอกแต่เลข number อย่างเดียวนะครับ ตอกแต่ number อย่างเดียวนะครับเดี๋ยวผมส่องให้ดูนะครับนะฮะ ไม่มีตอกโค้ดแต่อย่างใดนะครับนะ ด้านข้างเหรียญก็ไม่มีนะครับนี่นะ ผมลองพลิกดูแล้วนะครับไม่มีตอกโค้ดนะครับนะ ใต้หงใต้ห่วงก็ไม่มีนะครับลักษณะว่าน่าจะตอกเป็น number อย่างเดียวนะครับนะ นะครับเป็นชุดลุ้นนะครับอ่ะโอเคนะครับไม่พูดพร่ำทำเพลงเดี๋ยวเรามาดูลุ้นต่อไปกันนะครับนะ มาดูลุ้นต่อไปกันครับนะฮะ มาครับ ดูลุ้นต่อไปกันครับ ได้เนื้ออะไรกันเลยขอให้ได้เนื้อเงินนะฮะ ขอให้ได้เนื้อเงินกันนะ มาดูครับผม ผมก็ นำมาแบ่งปันนะครับ นำมาเก็บสามลุ้นนะครับใครอยากได้ก็แบ่งให้ครับ อ่ะชึบ ลุ้นกันครับผม เฮ้ย เอาละครับขาวๆมาแล้วฮะ ขอบแดงๆครับผม ชึบพึบโอ้โห เนื้ออะไรครับเนี่ย โอ้โหยาแดงยังไงก็แพงนะฮะ จะถูกจะแพงก็แดงไว้ก่อนครับผมนะ โอ้โห น่าจะเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับนะ อัลปาก้ายาแดงนะครับดูแล้วนะครับ เฮ้ย รายการที่ ห้าจุดห้า ปกติเนื้อเงินจะเป็นบล็อกโบนะครับนะ เพราะเท่าที่ผมดูนะครับเนื้อเงินจะเป็นบล็อกโบนะครับ นะ อันนี้หลวงพ่อทองสุทธสีโลนะฮะบล็อกโลผมไม่แน่ใจนะครับนะ ไม่แน่ใจว่าเป็นเนื้อเงินหรือเปล่านะครับแต่ว่าเหมือนเงินมากเลยนะฮะ นะน่าจะเป็นอัลปาก้าหรือเปล่าเดี๋ยวผมขออนุญาตแกะดูก่อนนะครับ ตัดซองดูก่อนนะครับนะ รายการที่ ห้าจุดห้า น่าจะเป็นอัลปาก้านะครับนะ ดูแล้วน่าจะเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับนี่นะ มีต่อโค้ดหรือเปล่านะครับ ตัวนี้ run number สองหลักด้วยครับ run เลข number สองหลักด้วยครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวส่องให้ดูครับ เลขอะไรเอ่ย โอ้โห เลขแปดหนึ่งด้วยครับ เลขสองหลักครับไม่มีโค้ดนะฮะ ตรงนี้ก็ไม่น่าใช่โค้ดนะฮะถ้าเป็นเนื้อเงินน่าจะต่อโค้ดงองูนะครับผมว่านะฮะ นะผมว่าน่าจะต่อโค้ดงองูนะครับนี่น่าจะเป็นอัปปาก้านะฮะ มองมองดูแล้วน่าจะเป็นอัปปาก้านะครับนะ อัปปาก้ายาแดงหรือเปล่าครับนะ หรือว่ากระไหลเงินนะ แหมมองไม่ออกจริงๆนะครับ ผมว่าน่าจะเป็นอัปปาก้านะมันมันมองมันมันเหลืองเหลืองเหลืองอยู่นะฮะ น่าจะเป็นอัปปาก้ายาแดงนะครับ เลขแปดหนึ่งครับรวมได้เก้าครับโอ้โหเหรียญนี้ต้องเก็บแล้วครับนะ ต้องเก็บแล้วครับอัปปาก้ายาแดงแน่นอนเลยครับนะ เลขแปดหนึ่งครับเลขสองหลักด้วยครับเลขสวยด้วยครับ รวมได้หนึ่งนะครับไม่มีต่อโค้ดนะครับรุ่นนี้นะครับ เนื้ออัปปาก้าก็ไม่ต่อโค้ดนะฮะ เนี่ยนะผมดูอีกทีนะครับ ใต้ห่วงอีกทีนะ ไม่มีโค้ดนะครับใต้ห่วงก็ไม่มีโค้ดนะครับ นะครับไม่มีโค้ดนะครับมีแต่เลข number แปดหนึ่งเนี่ยนะฮะ มีไก่ด้านหลังนะครับไม่มีโค้ดเลยฮะ ไม่มีครับไม่มี เดี๋ยวขอส่องดูหน้าหลวงพ่อนิดนึงนะครับ ความสวยงามนะครับโอ้โห แกะบล็อกได้คมมากเลยนะครับนะนี่ครับตรงนี้ครับตรงคำว่าโลเนี่ยนะฮะ ถ้าเป็นเนื้อเงินที่ผมดูนะครับจะเป็นโบนะครับจะเป็นสุทธสีโบนะครับนะที่ผมดูนะฮะ ไม่มีต่อโค้ดนะครับดูงานครับดูงานลงยาคุยพื้นครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูรายการต่อไปครับผมนะ มาดูลุ้นต่อไปครับผมนะโอ้โห ได้อัลปาก้าผมก็นะผมก็ดีใจแล้วครับนะครับนะ ถือว่าเนื้อบนเลยครับนะอัลปาก้านี่ก็คือเนื้อบนๆแล้วนะครับนะ นะ อ่ะดูลุ้นสุดท้ายครับผมลุ้นที่สามนะครับ มาขอให้เนื้อเงินแตกที่ผมทีเถอะนะฮะ มาครับ โอ้โห อะไรครับเนี่ย เหลืองเหลืองมาอีกแล้วฮะโอ้โห ดูแล้วน่าจะเป็นอัลปาก้าอีกเช่นเคยนะฮะอัลปาก้ายาเหลืองป่ะฮะ อัลปาก้ายาเหลืองลงยาจีวรหรือเปล่าครับนะฮะ ดูกันก่อนนะครับอือหือ คนอะไรมาดวงดีแท้ผมเนี่ยนะฮะ น่าจะเป็นอัลปาก้านะครับอัลปาก้ายาเหลืองนะฮะ ลงยาจีวรลงยาคุยพื้นนะครับ ชึบรายการที่ ห้าจุดห้า ครับอัลปาก้าครับผมนะ อัลปาก้าแน่นอนนะครับนะ เดี๋ยวผมมีใบรายการอยู่นะครับรุ่นนี้นะครับเดี๋ยวลงใบรายการให้ดูด้วยนะครับ น่าจะเป็นอัลปาก้าครับดูเลข number อะไรเอ่ย เดี๋ยวดูเลขแป๊บหนึ่งนะครับเลขสองหลักอีกไหมนะฮะ รวมในเก้านี่ก็ท่วมอีกเหมือนเดิมนะฮะ ถ้าเลขสองหลักนะครับแป๊บหนึ่งนะฮะ ขอดูก่อนนะครับเหรียญนี้ขอไม่แกะแล้วกันนะฮะ เลข number ห้าสามแปดนะครับนะฮะเดี๋ยวดูก่อนแป๊บหนึ่งครับ ใช่เปล่า เอ๊ะกล้องไม่โฟกัสเลยนะครับแป๊บหนึ่งนะฮะ เห็นไหมครับ น่าจะเป็นห้าสามแปดนะครับเท่าที่ดูนะครับ นะครับเพราะว่ากล้องผมก็ไม่โฟกัสเลยนะฮะ นี่ครับห้าสามแปดนะครับชัวร์นะฮะ นะครับเอ้ยไม่ใช่ ห้าสามห้านะครับนะ เลข number ห้าสามห้านะครับรวมได้สิบสามนะครับ นะครับไม่มีต่อโค้งต่อโค้ดนะครับนะ เพียวๆเลยนะครับนะ พระสวยนะครับนะครับนะฮะเพียวๆเลยนะครับ ให้มีต่อโค้งต่อโค้ดนะครับ ครับ ครับน่าจะเป็นอัปปาก้าแน่นอนครับอัปปาก้ายาเหลืองครับผม อัปปาก้ายาเหลืองลงยาจีวรครับผมได้มาสามเหรียญนะครับวันนี้นะฮะ สามเหรียญนะครับนะใครอยากได้เหรียญไหนก็เดี๋ยวผมจะ ขึ้นรายละเอียดนะครับในการติดต่อเช่าบูชานะครับ ไว้ที่หน้าจอนะครับนะผมได้ ยาเหลืองนะครับยาเหลืองมาสองเหรียญนะครับก็คือเป็นทองทิพย์ยาเหลืองนะครับนะ ทองทิพย์ยาเหลืองแล้วก็อัปปาก้ายาเหลืองนะครับแหมถูกใจขวัญใจสายเหลืองเลยนะฮะแล้วก็อัปปาก้ายาแดงนะครับนะใครอยากได้นะฮะ ใครอยากได้เหรียญไหนนะครับนะทักมานะครับนะอยากได้เหรียญไหนนะครับสนใจเหรียญอยากได้เหรียญไหนไว้บูชาทักมานะครับถามว่านะครับมี ลูกค้านะครับมาคอมเมนต์กันใต้โพสต์เยอะเลยนะครับอ่าทำไมถึงไม่แจ้งราคาเลยนะครับนะ ไม่แจ้งราคาเลยนะครับต้องขออนุญาตเรียนแบบนี้นะครับว่านะครับคือราคาพระเนี่ยนะครับสมมุติว่าผมแจ้งวันนี้สมมุติว่าผมบอกว่าเหรียญนี้อ่ะ สมมุติผมบอกว่าอัปปาก้ายาแดงห้าร้อยบาทใช่ไหมครับสมมุติว่าอันนี้คือสมมุตินะครับนะครับสมมุติว่าผมบอกราคาไปวันนี้ห้าร้อยบาทแล้วอีกหนึ่งปีลูกค้ามาสอบถามผม ราคายังห้าร้อยบาทอยู่ไหมลูกค้าคิดว่าผมจะตอบว่ายังไง ราคาต้องไม่ใช่ห้าร้อยบาทถูกไหมครับอันนี้คือสาเหตุนะครับว่าทำไมเราถึงไม่แจ้งราคาพระไว้เลยต้องทักมาสอบถามเพราะว่าราคาพระไม่ได้คงที่นะครับราคาพระยิ่งนานวันราคายิ่งขึ้นยิ่งขยับขึ้นนะครับไม่มีลงนะครับนะนะครับนี่คือเหตุผลที่ผมไม่แจ้งราคาพระนะครับนะต้องขออภัยกับลูกค้าทุกท่านด้วยในความไม่สะดวกนะครับใครที่สนใจนะครับอยากเช่าบูชารับรองว่าราคาไม่แพงแน่นอนครับทักมาสอบถามเดี๋ยวผมจะ แจ้งรายละเอียดในการติดต่อเช่าบูชาไว้ที่หน้าจอนะครับสำหรับวันนี้ตูมตามกับ Channel รีวิวพระต้องขออนุญาตลาไปก่อนเดี๋ยวจะไปแกะกล่องรีวิวรุ่นอื่นก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ